อยู่ค่ายบน
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอยู่ที่
ลองเบิ่งบอลโลงพี่
ศูนย์ kubota ปิติแทรกเตอร์ครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง
มามาครับ
รถเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง อันนี้ชายบอยครับชายบอยชายบอย
ลองร้อยร้อยยี่
มาลองร้อยยี่สิบครับ
ของปิตินะพี่นะ
ร้อยยี่สิบครับชายบอย สิเปลี่ยนใจ เอาเป็นร้อยยี่สิบบ่นะครับ คือบ่เหยียบคือบ่เหยียบเบรก เนี่ย อันนี้ก็ กำลังสตาร์ทอยู่ครับ สงสัยบ่อยากอันนี้ให้ชายบอยขับบ่ครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆคันนะครับนะครับ พาชายบอยมาเบิ่งรถครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิวัดขนาด ฝาตู้นะครับ เอาไป เฮ็ดชุดยกฝาตู้นะครับมื้อนี้ กับเกลียวดันนะครับ เกลียวดันร้อยซาวนะครับ ผู้ใดที่ออกร้อยซาวไปแล้วครับ อยากใส่เกลียวดันนะครับ เดี๋ยวติดต่อมาที่ชายน้อยรถเกี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดไว้ท่านะครับ ก็เป็นของทางอูประสิทธิโชคการช่างครับ นี่ นั่น น้ำมันหมด <laughs> นี่ครับ เซลล์นะครับ อันนี้ เซลล์เซลล์ยังครับนี่
ครับผมเซลอาร์ตครับผม
เซลล์อาร์ตนะครับเนาะ
คูโบตาปิติครับผม
ปิติแทรกเตอร์เอาพี่น้องทางใดท่านใดนะครับ สนใจอยากออกรถกับเซลล์อาร์ตนะครับ
แมนครับผม
ขอเบอร์โทรเนี่ย
ครับผมศูนย์หกห้าสองเก้าหนึ่งแปดห้าแปดสี่ครับเบอร์เบอร์เซลอาร์ตครับคูโบตาปิติครับ
ครับปิติแท็ก ปิติแทรกเตอร์ครับพี่น้องครับ ผมก็เป็นลูกค้าปิติแทรกเตอร์สามคันแล้ว
อ๋อสุดยอด
แล้วก็ขายแล้วครับ
ครับผม
แก จนรวยแล้วล่ะ ออกอันนี้รถ
ไม่
เอ่อออกรถเกี่ยวครับรวยเด้อ
ระบบระบบเซ็นเซอร์
ปุ่ม stop มันค้างบ่ ก็บ่ฮู้ดอก ชายบอย โอ้ยชายบอยบ่ได้มีวาสนาได้ขับดอก
เจ้าไปคันนั้นเจ้าไปเฮ็ดนาง
ร้อยซาว Kubota DC ร้อยยี่สิบ X ครับ มีสามโหมดให้เลือกครับพี่น้องครับ ไป ครับ แต่บอยล่องขึ้น ตู้นวดแล้วขึ้นหัวเกี่ยวครับ เอาลองทำไมเก่าละ